แอนอรดีรับบทกาวใจบอยบิ๊กปลดล็อกครึ่งปี หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวลือเรื่องความไม่ลงรอยกัน ระหว่างบอยศิริชัยและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ จนแฟนๆต่างลุ้นกันหนักว่ามิตรภาพครั้งนี้จะยังกลับมาเหมือนเดิมได้ไหม แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่อยๆดีขึ้น เพราะว่าล่าสุดทางแอนอรดีเดินหน้าเป็นตัวกลางพาทั้งคู่เคลียร์ใจ ขึ้นเวทีเต้นคู่กัน แฟนคลับบอกเป็นภาพที่ทุกคนรอคอยมาครึ่งปี มิตรภาพน่ารักแดนซ์ม่วนจอยมาก มีแต่ความสนุกแล้วก็ความน่ารักเต็มไปหมด เป็นภาพที่ เอฟ ซี รอคอยมานาน ช็อตที่พาเต้นท่าเดียวกัน บอกเลยว่าเป๊ะมาก เพราะว่าได้เห็นโมเมนต์ที่ทั้งสองคนเต้นด้วยกันโดยที่มีแอนอรดีรับหน้าที่เป็นนักร้องนำเชียร์แดนเซอร์จำเป็น และแน่นอนว่าเบื้องหลังภาพสวยๆนี้ก็มีชื่อของแอนอรดีที่หลายคนยกให้เป็นกาวใจตัวแม่ ที่ไม่ใช่แค่เป็นสาวเก่งและรักครอบครัว แต่ยังเป็นคนที่เชื่อมความสัมพันธ์คนรอบข้างได้ดีขนาดนี้ ควรค่าแก่ตำแหน่งกาวใจแห่งวงการลูกทุ่ง บอกได้เลยว่าเห็นภาพนี้แล้วชื่นใจมากๆ กับภาพศิลปินคนดังที่แฟนๆรัก เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องแอนนั้นมีสติมากๆ เธอเป็นคนกลางที่ให้กำลังใจกันทุกคนพร้อมกับเคยบอกว่าบิ๊กเขาไม่เป็นคนแบบนั้น เขาไม่อิจฉาใคร เขาไม่ได้อะไรเลย ถ้าวันหนึ่งเกิดการหมองใจอะไรเกิดขึ้น คนที่จะเป็นกาวใจนั่นก็คือแอนอรดี
บิ๊กเขาบ่แม่นคนจั่งซั้นดอก บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาบ่แม่นคนที่สิมาอิจฉาคนดอกข้อยบอกเลย
ยิ่งช็อตที่ช่วงวันที่ขึ้นบ้านใหม่ของแอนและบอย ก็ยังได้มีการนัดทานข้าวร่วมกัน ที่บ้านหลังใหม่ของแอนและบอยท่ามกลางบรรยากาศเป็นกันเอง โดยในงานนี้ก็ยังได้บอสโนตอีสานนครศรีมาร่วมเป็นหนึ่งในกาวใจของความสัมพันธ์ครั้งนี้ของทั้งคู่ช่วยประสานรอยร้าวให้กลายเป็นรอยยิ้ม เป็นภาพที่ชัดเจนเกินล้านมาก สมกับที่แอนเคยบอกว่าอยากให้ทุกคนได้มาอยู่ด้วยกัน ปลดล็อกกันครึ่งปีที่คาใจเนี่ยแหละ เป็นภาพที่หลายคนอยากเห็น เพราะยังไงก็เป็น เอฟ ซี ทั้งสองบ้าน เผยให้เห็นรอยยิ้มที่หลายคนรอคอย กับภาพบรรยากาศสุดอบอุ่น และมิตรภาพที่กลับคืนมา ทำเอาแฟนคลับถึงกับโล่งใจ และหลังจากที่ไม่ได้เห็นทั้งสองอยู่ร่วมเฟรมกันมานาน การโคจรมาเจอกันอีกครั้ง บอกได้เลยว่าอบอุ่นและก็น่ารักทุกคนเลยจริงๆ อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันแล้วกันไป โฟกัสอยู่ที่กับปัจจุบัน เชื่อว่าเวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่างให้ดีขึ้น จังหวะดี ไม่ใช่แค่เคลียร์ใจนะ แต่ก็ยังมีแววที่จะได้เห็นทั้งคู่ร่วมงานในอนาคตอีกด้วย ซึ่งหากใครที่เป็น เอฟ ซี บอยศิริชัยหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บอกเลยว่างานนี้มีแต่คำว่าชื่นใจ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีคนรอบตัวดี เป็นคลิปที่ดูแล้วยิ้มตามตั้งแต่ต้นจนจบ เห็นพี่ชายน้องชายเขารักกันดี ที่ผ่านมาต่างฝ่ายก็คอยให้กำลังใจเสมอ อย่างในโมเมนต์ที่บอสบิ๊กไปเซอร์ไพรส์บอยศิริชัย ก็ทำเอาเจ้าตัวถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่
นะ โอ๊ยกลับไปหอมแก้มเขาจี้สันดอกมันสิเป็นยากหยังสันดอก แล้วพอเขาดีกันแล้ว
นี่สินะคนดีอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรัก พอได้เห็นโมเมนต์แบบนี้แล้วบอกเลยว่าแฟนคลับทั้งสองบ้านก็หายคาใจแบบหมดเปลือก เป็นภาพและบรรยากาศที่ปลดล็อกจริงๆ ม่วนจอยกันสุดๆ ศิลปินเขาอยู่กันได้เพราะว่าแฟนคลับที่คอยสนับสนุนช่วยกันสร้างสรรค์ผลงาน จับมือกันเล่นคอนเสิร์ตบ่อยๆ รับรองว่าปังกว่าเดิมอย่างแน่นอน